สวัสดีครับกลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาครับทอม ฮิกส์อดีตเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงปี สองพันเจ็ดถึงสองพันสิบ ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถจดจำช่วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดีนะครับว่าทอม ฮิกส์และก็คู่หูของเขาอย่างจอร์จ ยิลเลตได้ทำอะไรกับสโมสรเอาไว้บ้างและสำหรับเพื่อนๆที่เกิดไม่ทันในช่วงเวลานั้นหรือว่าอาจจะเกิดทันแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ดูบอลหรืออาจจะยังไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะย้อนเวลากลับไปในปี สองพันเจ็ด กันสักหน่อยนึงครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ถึงผลงานชิ้นโบแดงที่ทอม ฮิกส์และก็จอร์จ ยิลเลตเขาได้ทำเอาไว้มันสุดยอดมากแค่ไหนเป็นผลงานที่เคยเกือบทำให้ทีมที่เพิ่งจะสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้เพียงแค่สองปีต้องตกลงไปสู่จุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับผม ก่อนที่ชื่อของทอม ฮิกส์เนี่ยครับจะได้กลายเป็นหนึ่งในชื่อที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนไม่อยากจะนึกถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผู้ชายคนนี้คือหนึ่งในนักธุรกิจมหาเศรษฐีของสหรัฐอเมริกาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกของกีฬามาแล้วหลายต่อหลายครั้งและก็เคยถูกมองว่าเป็นเจ้าของทีมมือทองคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำทอม ฮิกส์เขาเกิดในรัฐเท็กซัสครับโตมาในสภาพแวดล้อมแบบอเมริกันเต็มรูปแบบเลยครอบครัวของเขาเนี่ยครับเป็นครอบครัวที่มีฐานะอยู่แล้วไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานนะครับและเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็ได้เดินเข้าสู่โลกของการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยๆจุดแข็งของเขาเนี่ยครับมันก็คือการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในวงการกีฬาก่อนใครหลายๆคนโดยที่ก่อนที่เขาจะมาถึงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยครับทอม ฮิกส์เขาก็ได้สร้างชื่อจากการเป็นเจ้าของทีมกีฬาใหญ่ๆในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทีม Texas Rangers ทีมเบสบอลที่อยู่ใน เอ็ม แอล บี และก็จะมีทีมฮอกกี้น้ำแข็งด้วยครับ Douglas Stars โดยที่ทั้งสองทีมเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาแค่ถือหุ้นเฉยๆนะครับแต่เขาเป็นเจ้าของทีมเต็มตัวเลยมีบทบาทในการบริหารงานจริงๆมีการลงทุนจริงๆและก็เคยพาทีมประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์มาแล้วด้วยโดยเฉพาะทีม Douglas Stars ครับที่สามารถคว้าแชมป์สแตนลีย์คัพได้ในยุคของเขาและจุดตรงนี้เองเนี่ยครับมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของทอม ฮิกส์ในสายตาคนอเมริกันเนี่ยเขาได้กลายเป็นนักลงทุนที่รู้จักกีฬาจริงๆไม่ใช่เป็นเพียงแค่เจ้าของทีมที่ไม่เข้าใจกีฬาอะไรเลยสไตล์การทำงานของทอม ฮิกส์เนี่ยเขาคือสไตล์นักธุรกิจแบบอเมริกันจ๋าเลยอ่ะนั่นก็คือเขาจะคิดถึงเรื่องของตัวเงินมาก่อนครับจะคิดถึงตัวเลขก่อนจะคิดถึงเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักและเขาก็จะมองสโมสรหรือว่าทีมกีฬาเป็นทรัพย์สินมากกว่าสถาบันทางวัฒนธรรมโดยที่จุดตรงนี้แหละครับมันก็เริ่มจะกลายเป็นรากฐานของปัญหาในอนาคตเพียงแต่ว่าในวันนั้นมันยังไม่มีใครรู้ครับว่าสิ่งที่ทอม ฮิกส์เขาคิดเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาและพอเข้าสู่ช่วงต้นยุค สองพัน ฟุตบอลยุโรปคือตลาดที่กำลังจะเติบโตอย่างมหาศาลพรีเมียร์ลีกกลายเป็นลีกที่สามารถทำเงินได้มากที่สุดในโลกมีลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทะลุเพดานแทบจะทุกปี มูลค่าสโมสรก็พุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด และหลายๆสโมสรก็ยังไม่ได้มีวิธีการจัดการการบริหารในเชิงการเงินแบบมืออาชีพเต็มรูปแบบเหมือนกับในอเมริกา ดังนั้นสำหรับทอม ฮิกส์แล้วเนี่ยครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเหมืองทองคำแห่งใหม่ และลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในเพชรเม็ดงามที่สุดของเหมืองนั้น และลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น คือสโมสรระดับโลก มีประวัติศาสตร์ มีฐานแฟนบอลมากมายทั่วโลก มี branding ที่แข็งแรง แต่ว่าในเชิงธุรกิจยังไม่ได้ถูกอัปเกรดเป็นองค์กรกีฬาสมัยใหม่เต็มรูปแบบ และในสายตานักลงทุนแบบทอม ฮิกส์เนี่ยครับนี่มันคือโอกาสทองที่จะสามารถซื้อสโมสรที่มีรากฐานที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะเข้ามาปรับโครงสร้างสโมสรเพื่อเพิ่มมูลค่า และก็สร้างผลตอบแทนในระยะยาว และนี่ก็คือจุดตั้งต้นของทุกอย่าง ก่อนที่โลกของทอม ฮิกส์จะได้เข้ามาชนกับโลกของลิเวอร์พูลในตอนปี สองพันเจ็ด ในตอนปี สองพันเจ็ด มันคือปีที่ลิเวอร์พูลได้มีการเปลี่ยนมือเจ้าของ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะพูดถึงต่อจากนี้ครับ ในเวลานั้นลิเวอร์พูลยังอยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลมัวร์สซึ่งเป็นเจ้าของแบบโบราณมากครับ เป็นเจ้าของแบบดั้งเดิมเลยที่ผูกพันกับสโมสรมาอย่างยาวนาน เพียงแต่ว่าเดวิดมัวร์สเนี่ยครับเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ได้ เป็นฟุตบอลที่จะเน้นไปในเรื่องของธุรกิจมากขึ้น มีค่าใช้จ่ายสูงมากขึ้นทุกปี และพรีเมียร์ลีกก็เริ่มที่จะกลายเป็นอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ และการบริหารงานแบบครอบครัว ก็เริ่มที่จะสู้โมเดลทุนข้ามชาติไม่ไหวแล้ว ในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลกำลังอยู่ภายใต้การคุมทีมของราฟาเอลเบนิเตสที่เพิ่งจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ในตอนปี สองพันห้า และก็ต่อด้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพในตอนปี สองพันหก และก็ถูกมองว่าพวกเขานั้นน่าจะกลับมาทวงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าปัญหาใหญ่ที่สุดเลยของราฟาเอลเบนิเตสก็คือเรื่องของทุนทรัพย์ ที่ทางเจ้าของทีมอย่างเดวิดมัวร์สเขาไม่มีทุนให้มากพอ โดยที่งบประมาณในการเสริมทีมที่ราฟาได้เนี่ยมันจำเป็นต้องขายนักเตะเก่าออกไปก่อน ซึ่งมันแตกต่างจากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีการเงินที่แข็งแรง และก็รวมถึงเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ที่พวกเขานั้นมีงบประมาณในการเสริมทีมแบบไม่จำกัด และด้วยสาเหตุนี้นี่เองครับที่มันทำให้การขายสโมสรเริ่มจะถูกพูดถึงอย่างจริงจังแล้ว ทอม ฮิกส์ได้เข้ามาในฉากนี้ พร้อมกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอร์จ ยิลเลตทั้งสองคนได้เข้ามาซื้อกิจการของลิเวอร์พูลด้วยภาพลักษณ์ของนักลงทุนที่เข้าใจในกีฬาและมีการสัญญาว่าจะทำการอัดฉีดเงินก้อนใหญ่เข้าไปในทีม สร้างสนามใหม่ และผลักดันลิเวอร์พูลให้กลับไปสู่จุดสูงสุดของอังกฤษและก็ยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ปี สองพันเจ็ด การซื้อขายมันก็เสร็จสิ้นครับ มันได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ถูกขายกับทอม ฮิกส์และก็จอร์จ ยิลเลตแล้ว ด้วยมูลค่าประมาณ สองร้อยสิบแปด ล้านปอนด์ โดยที่ในวันนั้นครับ แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเลย ต่างดีใจด้วยซ้ำ เพราะว่าภาพที่ทุกคนนั้นคาดหวังก็คือ เขาจะได้เห็นสโมสรเนี่ยมีเงินในการเสริมทัพมากขึ้น สนามแอนฟิลด์ที่ทรุดโทรมมากๆแล้ว ก็ไม่ต้องไปสนใจแล้ว เพราะว่าสนามใหม่มันกำลังจะมาถึง อนาคตของสโมสรมันจะต้องสดใสแน่ๆ แต่สิ่งที่แฟนบอลยังไม่รู้ในวันนั้นเนี่ยครับ มันก็คือรายละเอียดของโครงสร้างทางการเงินของดีลนี้ เพราะว่าการซื้อกิจการสโมสรลิเวอร์พูลของทอม ฮิกส์และจอร์จ ยินเลตเนี่ยครับ มันเป็นการใช้วิธีการที่เรียกว่า leveraged buyout แปลตรงๆก็คือเป็นการกู้เข้ามาเพื่อซื้อกิจการ และที่หนักที่สุดเลยครับ มันก็คือหนี้ก้อนเนี่ย มันได้ถูกผูกเอาไว้กับตัวสโมสรลิเวอร์พูลเองไม่ใช่เป็นเงินส่วนตัวของเจ้าของทีมพูดง่ายๆครับก็คือทั้งสองคนเข้ามาซื้อลิเวอร์พูลแต่เอาลิเวอร์พูลเนี่ยไปค้ำเงินกู้ของตัวเองจากวันที่แฟนบอลคิดว่ามันน่าจะมีเงินไหลเข้ามาที่สโมสรมากมายมันดันกลายเป็นว่าสโมสรลิเวอร์พูลถูกแบกให้รับหนี้ถึงสองร้อยสิบแปดล้านปอนด์ตั้งแต่วันแรกโดยที่พวกเขาก็ไม่เคยรู้ตัวตอนแรกเนี่ยครับมันก็ไม่มีใครเห็นถึงอันตรายหรอกเพราะว่าดอกเบี้ยมันยังไม่ได้กัดกินอย่างชัดเจนผลงานในสนามมันก็ยังพอไปวัดไปวาได้เบนิเตสยังสามารถพาทีมลุยแชมเปี้ยนลีกได้ดีปี สองพันเจ็ด สามารถทะลุเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งหนึ่งปี สองพันแปด ก็ยังดูมีความหวังในการแย่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกอย่างยังดูเหมือนยังสามารถพอประคองไปได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วระเบิดลูกใหญ่ก้อนเนี่ยครับมันใกล้ที่จะระเบิดเต็มที่แล้วหลังจากจบฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด เข้าสู่ฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะรู้สึกได้แบบช้าๆแล้วแต่ว่ามันเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือเงินที่ได้เคยสัญญาเอาไว้เนี่ยมันไม่เคยไหลเข้ามาที่สโมสรอย่างที่คิดเลยสิ่งที่ไหลเข้ามาแทนมันกลับกลายเป็นภาระหนี้สินที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโครงสร้างการซื้อทีมด้วยวิธีการ leverage buyout มันเริ่มทำงานแล้วครับหนี้สินจำนวนมหาศาลมันไม่ได้เกิดจากการพัฒนาทีมไม่ได้เกิดจากการไปซื้อนักเตะแต่มันเกิดจากการซื้อสโมสรเองที่ถูกถ่ายโอนไปไว้บนหลังของลิเวอร์พูลอย่างเต็มรูปแบบและตั้งแต่วินาทีนั้นสถานะทางการเงินของสโมสรลิเวอร์พูลจากที่มันไม่ได้ดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้แย่มันกลายเป็นว่าคราวนี้มันแย่มากๆเลยเพราะว่าหาเงินเข้ามาได้สโมสรก็ต้องเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยครับไปจ่ายค่าดอกเบี้ยก่อนที่จะเอาไปเริ่มทำอะไรอย่างอื่นในแต่ละปีลิเวอร์พูลต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยให้กับธนาคารหลายสิบล้านปอนด์เงินที่ควรจะถูกเอาไปเสริมทีมเอาไปพัฒนาระบบอะคาเดมี่เอาไปปรับปรุงสนามหรือแม้แต่เอาไปสร้างสนามใหม่มันกลับถูกดูดออกไปอย่างเงียบๆเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินให้กับสโมสรและปัญหาเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขในบัญชีเพราะว่าหลังจากนี้มันก็เริ่มจะส่งผลต่อผลงานในสนามฟุตบอลแล้วราฟาเบนิเตสเริ่มจะมีปัญหากับบอร์ดบริหารในเรื่องของการเสริมทีมคำสัญญาที่เคยถูกพูดเอาไว้ในช่วงก่อนซื้อทีมว่าจะให้การสนับสนุนทุกอย่างเพื่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้แต่สุดท้ายครับมันก็ค่อยๆกลายเป็นแค่คำพูดลอยๆนักเตะหลายคนที่โค้ชนั้นต้องการก็ไม่ได้ถูกซื้อตัวเข้ามาร่วมทีมเพราะว่าสโมสรจำเป็นต้องขายก่อนซื้อและพวกเขาก็ไม่ได้มีเงินเหลือมากพอที่จะสามารถไปคว้าตัวนักเตะเป้าหมายมาได้ขณะที่คู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีงบประมาณการเงินที่แข็งแรงมากๆเชลซีก็เหมือนกันหรือแม้แต่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เพิ่งจะได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของชีคมันซูพวกเขาก็เริ่มมีเงินทุนแบบไม่จำกัดเพดานแต่ว่าลิเวอร์พูลครับกลับถูกดึงเอาไว้ด้วยภาระหนี้สินที่แฟนบอลนั้นไม่เคยต้องการสนามแอนฟิลด์ในช่วงนั้นก็เริ่มเงียบลงอย่างน่าประหลาดใจ ถึงแม้ว่าผลงานในสนามมันยังพอได้ลุ้นยังพอคาดหวังอะไรได้แต่ว่าปัญหาหลังบ้านเนี่ยแฟนบอลก็เริ่มสับสนแล้วครับว่าจริงๆแล้วสโมสรของพวกเขากำลังถูกพาให้เดินไปในทิศทางไหนกันแน่สโมสรลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะกลายเป็นเหมือนกับทรัพย์สินทางการเงินของนักลงทุนต่างชาติแบบเต็มตัวแล้วและที่เจ็บปวดมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของสนามใหม่ที่มันเคยได้ถูกขายฝันเอาไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะถูกสร้างขึ้นที่สวนสแตนลีย์พาร์คมันก็ยังเป็นเพียงแค่คำพูดสวยๆโมเดลสวยๆแต่ความจริงก็คือพวกเขาไม่มีเงินพอที่จะสร้างมันเพราะว่าทุกอย่างมันได้ถูกผูกเอาไว้กับภาระหนี้สินทั้งหมดแล้วและตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาครับลิเวอร์พูลก็เริ่มเข้าสู่โหมดประคองตัวอาจจะยังพอเดินไปข้างหน้าได้แต่ทุกคนก็รู้แล้วครับว่าถ้าพลาดเพียงแค่นิดเดียวโอกาสที่จะสามารถโผล่กลับขึ้นมาได้อีกเนี่ยมันอาจจะไม่มีอีกแล้วและนี่ก็คือช่วงเวลาที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคมืดอย่างเต็มตัวแล้วยุคมืดของลิเวอร์พูลมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยความพินาศในทันทีแต่มันเริ่มต้นด้วยภาระหนี้สินที่ไม่มีใครถามแฟนบอลเลยว่าพวกเขายอมรับมันได้หรือเปล่าและหลังจากนั้นครับปัญหาการเมืองภายในมันก็เริ่มที่จะเละเทะแล้วราฟาเบนิเตสได้เริ่มออกมาพูดจาโจมตีใส่เจ้าของสโมสรว่าไม่เคยให้การสนับสนุนเลยและก็ไม่เคยเข้าใจในกีฬาฟุตบอลเลยแม้แต่นิดเดียวในขณะที่ทอม ฮิกส์เองก็เริ่มที่จะไม่พอใจกับราฟาเบนิเตสครับเพราะว่าเขามองว่าราฟาเนี่ยเป็นโค้ชที่ควบคุมได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วและตอนนี้การเมืองภายในทีมครับมันก็เริ่มแบ่งแยกเป็นสองฝั่งแน่นอนว่าแฟนบอลเนี่ยพวกเขาเลือกที่จะยืนอยู่ข้างราฟาเอลเบนิเตสอย่างไม่ต้องสงสัยและสุดท้ายครับในปี สองพันสิบ ถึงแม้ว่าราฟายังคงมีสัญญากับสโมสรอยู่แต่เขาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งการจากไปของราฟาเนี่ยครับมันคือสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลในยุคของฮิกส์และก็ยินเลตไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยฟุตบอลแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยตัวเลขในบัญชีเป็นหลักและหลังจากที่ราฟาเขาออกไปเนี่ยครับทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยตรงกันข้ามเลยครับมันกลับพังทลายเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ และแน่นอนครับเมื่อผู้จัดการทีมคนเก่าออกไปผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามามันก็จะเข้ามาพร้อมกับความหวังใหม่เสมอแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาที่แท้จริงมันก็เริ่มที่จะโผล่มาเมื่อสองเจ้าของสโมสรไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้มันมีปัญหามากมายเกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่ซึ่งไอการถือหุ้นแบบคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยครับในทางทฤษฎีเนี่ยมันก็อาจจะฟังดูโอเคนะครับอาจจะฟังดูยุติธรรมดีเนาะแบ่งกันคนละครึ่งแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยครับมันคือหายนะเลยเพราะมันแปลว่ามันไม่มีใครที่มีอำนาจเหนือกว่าใครทั้งสองคนมีอำนาจเท่ากันการตัดสินใจในทุกเรื่องเนี่ยมันจึงกลายเป็นการดึงกันไปดึงกันมาไม่มีใครยอมใครทั้งสองคนก็ต่างมองแค่เรื่องผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักและในหลายๆ ครั้งการพูดคุยกันของทั้งสองคนเนี่ยครับมันก็ตกลงกันไม่ได้การทำงานในหลายๆ เรื่องมันก็เลยถูกแช่แข็งเอาไว้ก่อนที่มันจะเป็นทางสโมสรเองนี่แหละที่จะต้องกลายมาเป็นคนที่คอยรับแรงกระแทกจากความไม่ลงรอยกันของทั้งคู่ สโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นกลายเป็นกระดานของเกมการเมืองที่ทั้งคู่นั้นสาดใส่กันและพอมาถึงจุดหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็ต่างพยายามจะขายสโมสรโดยที่ไม่มีการตกลงกันล่วงหน้ามันมีข่าวทุกสัปดาห์เลยครับว่าลิเวอร์พูลกำลังจะถูกขายออกไปแล้วแต่สุดท้ายการเจรจามันก็ล่มลงทุกครั้งเพราะว่าอีกฝ่ายไม่ยอมเซ็นโดยเฉพาะกับจอร์จยินเลตครับที่เขานั้นต้องการราคาที่มันสูงกว่านี้เพื่อที่จะสามารถทำกำไรจากการขายให้ได้มากที่สุดแต่ว่าทอม ฮิกส์เนี่ยเขาอยากจะขายให้มันจบๆไปและนี่เองครับจุดเริ่มต้นของคำว่าลิเวอร์พูลกำลังจะล้มละลายแล้วมันก็ได้เริ่มถูกพูดถึงอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบ ครับมันเป็นปีที่เข้าใกล้คำว่าล้มละลายมากที่สุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรมันใกล้มากๆใกล้จนที่แฟนบอลทุกคนไม่เคยคิดกันมาก่อนเลยว่าสโมสรนี้จะสามารถเดินมาถึงจุดนี้ได้จริงๆและในตอนนั้นเนี่ยครับปี สองพันสิบ เนี่ยหนี้สินของสโมสรมันก็พุ่งขึ้นไปเกินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์แล้วและที่น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยครับมันก็คือหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ระยะสั้นที่จะต้องทำการชำระโดยทันทีโดยที่มีธนาคารอย่าง Royal Bank of Scotland และก็ Wachovia เป็นเจ้าหนี้หลักแต่ปัญหาก็คือ Hicks กับ Gillett ไม่มีเงินก้อนมาปิดหนี้แถมความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยครับมันก็แย่ถึงขนาดที่ว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเองแบบไม่รู้จักจบจะขายสโมสรให้ใครมันก็ยังตกลงกันไม่ได้และธนาคารก็ไม่ได้สนใจเรื่องของดราม่าในโลกฟุตบอลด้วยครับเพราะว่าสิ่งที่ธนาคารเขาสนใจมันมีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือพวกเขานั้นต้องการเอาเงินคืนหรือไม่ก็ยึดทรัพย์ซะเส้นตายการชำระหนี้ได้ถูกตั้งเอาไว้อย่างชัดเจนถ้าไม่สามารถรีไฟแนนซ์ได้ทันเวลาลิเวอร์พูลก็จะถูกถือว่าผิดนัดชำระหนี้และผลลัพธ์มันไม่ได้จบแค่เรื่องของตัวเงินครับแต่ว่ามันจะเป็นการลากสโมสรเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบโดยที่ในช่วงเวลานั้นมันมีการประเมินกันอย่างจริงจังเลยครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสสูงมากๆเลยครับที่สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะถูกปรับตกชั้นแต่ว่าบางข่าวก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะถูกตัดแต้มเพียงแค่เก้าแต้มแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโอกาสการถูกปรับตกชั้นเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นศูนย์ซะทีเดียวดังนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนรู้สึกเครียดมากๆก่อนที่กลุ่มทุนจากอเมริกาอีกกลุ่มหนึ่งครับจะค่อยๆเริ่มปรากฏตัวขึ้นชื่อที่ในวันนั้นยังไม่มีใครรู้จักดีได้เดินเข้ามาเป็นผู้กอบกู้สโมสรโดยที่กลุ่มนั้นมีชื่อว่า Fenway Sports Group หรือ เอฟ เอส จี ของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นั่นเองครับและจากจุดนั้นเองเรื่องราวของการเปลี่ยนเจ้าของที่เดิมพันด้วยอนาคตทั้งสโมสรมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังโดยที่เรื่องราวของการเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลในอีกมุมหนึ่งเนี่ยครับทุกคนสามารถไปรับฟังเพิ่มเติมได้ที่คลิปของเซอร์มาร์ตินบรอตันและก็จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับโดยที่ผมจะขึ้นเอาไว้ให้แล้วก็ไปกดดูกันต่อในตอนจบคลิปได้เลยนะครับผมในยุคนั้นเนี่ยครับมันได้สอนแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งโลกเลยว่าต่อให้สโมสรนั้นจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนก็ตามต่อให้สโมสรจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากแค่ไหนก็ตามถ้าเจ้าของสโมสรเลือกผิดทุกอย่างมันสามารถพังลงได้เลยภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสิ่งหนึ่งที่มันได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่เคยมองเจ้าของทีมแบบเดิมอีกเลยเพราะว่าทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาที่สโมสรเกือบถูกสั่งให้ล้มละลายมาแล้วและไม่มีใครต้องการให้สโมสรของตัวเองกลับไปอยู่ในจุดๆนั้นอีกแล้วคือต้องเข้าใจก่อนครับว่าความโกรธของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีต่อทอม ฮิกส์เนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบไม่ได้เป็นเพียงแค่ดราม่าชั่วคราวแต่ว่ามันเป็นบาดแผลที่ฝังอยู่ในจิตใจอยู่ในหัวใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งโลกมานานหลายปีเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำมันควรจะเป็นการทำหน้าที่ดูแลความมั่นคงให้กับสโมสรและก็ทำให้สโมสรนี้นั้นเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพวกเขานั้นกลับกลายเป็นคนที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลเกือบล้มละลายลงต่อหน้าต่อตาทั้งหมดนี้มันจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผิดเล็กๆน้อยๆแต่มันคือการทำลายวิถีชีวิตของผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลเพราะว่าสำหรับเมืองลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยครับฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาแต่มันคือชีวิตวัฒนธรรมความภาคภูมิใจของผู้คนทุกคนในเมืองและทอม ฮิกส์ก็ถูกมองว่าเป็นคนที่ได้เข้ามาและทำลายจิตวิญญาณของผู้คนในเมืองเมืองนี้ไปทั้งหมดเลยและพอเวลาผ่านไปครับชื่อของทอม ฮิกส์กับจอร์จ ยินเลตมันก็ได้กลายมาเป็นชื่อของความล้มเหลวบนหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไปตลอดกาลเพราะทุกครั้งที่ทุกคนได้ยินชื่อของพวกเขาเนี่ยครับมันจะมาคู่กับคำว่ายุคมืดและความล้มเหลวอยู่เสมอและยิ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบกับยุคของ เอฟ เอส จี แล้วครับมันไม่ได้หมายความว่า เอฟ เอส จี เนี่ยพวกเขานั้น perfect นะครับหลายคนก็ยังคงไม่ชอบ เอฟ เอส จี ครับแต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลเขายอมรับก็คือ เอฟ เอส จี พวกเขาไม่เคยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นถอยหลังลงไปสู่ยุคมืดแบบฮิกกับยินเลชเลยโดยที่สำหรับแฟนบอลรุ่นใหม่นะครับอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของทอม ฮิกและก็จอห์นยินเลชมาก่อนแต่ว่าแฟนบอลที่เชียร์กันมาสักพักหนึ่งอาจจะพอรู้เรื่องมาบ้างครับส่วนแฟนบอลที่เชียร์มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หรือว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาสามารถจดจำได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนทุกบาดแผลทุกเรื่องของการโกหกทั้งวีรกรรมทั้งความบาดหมางแต่ในทุกวันนี้ครับผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนสามารถให้อภัยพวกเขาได้แต่จะไม่มีวันลืมว่าพวกเขาทั้งคู่เคยทำอะไรกับสโมสรเอาไว้ถึงแม้ว่าในวันนี้ทอม ฮิกส์เขาจะเสียชีวิตไปแล้วในวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งครับผมก็ต้องบอกว่าหลับให้สบายนะแต่ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วมันไม่สามารถโกหกตัวเองได้เลยครับว่าถ้าจะบอกว่าเราไม่สามารถจดจำเรื่องราวในอดีตได้ไม่สามารถจดจำวีรกรรมที่เขาสร้างให้กับสโมสรได้ช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ มันคือช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรสโมสรที่พวกเรารักถูกเอาไปเป็นเครื่องมือทางธุรกิจเต็มไปด้วยหนี้สินความวุ่นวายการฟ้องร้องการแย่งอำนาจสนามแอนฟิลด์เต็มไปด้วยเสียงต่อต้านไม่ใช่เสียงเชียร์เลยลิเวอร์พูลในวันนั้นเกือบล้มละลายเกือบถูกตัดแต้มเกือบถูกปรับตกชั้นและเกือบหายไปจากจุดที่ควรจะอยู่สุดท้ายสโมสรถูกขายต่อให้กับ เอฟ เอส จี ท่ามกลางความพยายามหรือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของทอม ฮิกส์และจอร์จ ยินเลตผมไม่สามารถดีใจได้กับการจากไปของใครสักคนหรอกครับแต่ผมก็ไม่เคยลืมถึงสิ่งที่พวกคุณได้เคยทำกับสโมสรของเราเช่นเดียวกันวันนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอโหสิกรรมให้แต่ในหน้าประวัติศาสตร์จะไม่มีทางลืมว่ายุคของคุณเนี่ยคุณได้ทิ้งบาดแผลอะไรไว้ให้กับลิเวอร์พูลบ้าง